ยิ่งใหญ่สุดอลังการลอยกระทงย้อนยุค
วันเพ็ญเดือน12เราสองมาลอยกระทง
เทศบาลเมืองลพบุรีขอเชิญเที่ยวงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคประจำปี 2567 ระหว่างวันที่ 14 และ 15 พฤศจิกายน 2567 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ภายในงานพบกับขบวนแห่ประวัติศาสตร์ สุดยิ่งใหญ่ตระการตา พิธีขอขมาพระแม่คงคา พิธีเปิดงานที่สวยงามด้วยพลุ ดอกไม้ไฟ การประกวดกระทงประดิษฐ์และกระทงสวยงาม การจัดนิทรรศการโรงเรียนในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรี การบริการสวนสนุก การแข่งขันชกมวยไทย การแข่งขันตะกร้อลอดห่วง การแสดงลิเก สนุกสนานกับการแสดงดนตรี การจำหน่ายสินค้าราคาถูก และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมาย รอบวงเวียนศรีสุริโยไทย อย่าลืมวันที่ 14 และ 15 พฤศจิกายน 2567 ณ วงเวียนศรีสุริโยไทย อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี
อาดูลให้รักเหล่านี้มีแต่เพิ่มพูนให้โชคมัน
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกันเช่นเคยกับสาระดีๆนำมาฝากกันเป็นประจำครับทุกท่านอยู่กับผมกิติเหล็กชัยรับหน้าที่รายงานข่าวนำเสนอข่าวดังต่อไปนี้ เทศบาลเมืองลพบุรีจัดประชุมประจำเดือนอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีทั้งนี้เพื่อติดตามการดำเนินงานในช่วงของเดือนที่ผ่านมา รวมถึงได้มีการแลกเปลี่ยนปัญหาของกันและกัน โดยคณะอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีนั้นได้แต่งกายในชุดย้อนยุคในสมัยต่างๆเข้าร่วมประชุม ทั้งนี้เพื่อร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมประชาสัมพันธ์การจัดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคประจำปี 2567 ครับ ที่ศาลาประชาคมเทศบาลเมืองลพบุรีอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีเทศบาลเมืองลพบุรีโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีจัดประชุมประจำเดือนอาสาสมัครสาธารณสุขเทศบาลเมืองลพบุรีหรืออสม.เทศบาลเมืองลพบุรีโดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้เป็นประธานการประชุมพร้อมกันนี้มีนายวิทูล ภักปานผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรี นางชุติรัตน์แก้วภักดีประธานอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีและคณะอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีทุกชุมชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีซึ่งมีจำนวนกว่า171คนเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน ทั้งนี้คณะอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีร่วมกันแต่งกายในชุดย้อนยุคในสมัยต่างๆอย่างสวยงามมาร่วมประชุมทั้งนี้เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในกิจกรรมการประชาสัมพันธ์การจัดงานประเพณีลอยกระทงย้อนยุคประจำปี 2567 ของเทศบาลเมืองลพบุรีที่จัดขึ้นในวันที่ 14 ถึง 15 พฤศจิกายน 2567 โดยการประชุมประจำเดือนอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีได้จัดขึ้นเป็นประจำทุกเดือน เพื่อติดตามการดำเนินงานในช่วงของเดือนที่ผ่านมา การแจ้งข่าวสารด้านการสาธารณสุขให้แก่อสม.เทศบาลเมืองลพบุรีได้รับทราบ พร้อมกับการสรุปผลการดำเนินโครงการและกิจกรรมในช่วงเดือนที่ผ่านมา โดยนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีได้กล่าวว่าอสม.มีบทบาทในการเป็นผู้นำด้านการดำเนินงาน พัฒนาสาธารณสุข พัฒนาสุขภาพอนามัย และคุณภาพชีวิตของประชาชนในชุมชน และมีหน้าที่แก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดี ประสานงานสาธารณสุขกับหน่วยงานต่างๆ รวมถึงเป็นแกนนำในการชักชวน เพื่อนบ้านเข้าร่วมกิจกรรม พัฒนางานสาธารณสุขของชุมชน เป็นผู้ให้คำแนะนำถ่ายทอดความรู้แก่เพื่อนบ้าน และแกนนำสุขภาพประจำครอบครัว ในเรื่องต่างๆ ทั้งนี้ อสม.หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ถือเป็นหัวใจสำคัญของการขับเคลื่อนงานด้วยงานสาธารณสุข ซึ่งต้องทำงานด้วยจิตอาสา เป็นงานที่ต้องใช้พลังใจ ต้องชื่นชมความดี และให้กำลังใจอสม.ทุกคนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจปฏิบัติหน้าที่อย่างแข็งขัน ต้องขอบคุณในความเสียสละของอสม.หรืออาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านที่ได้อุทิศตน ร่วมมือร่วมใจการปฏิบัติงาน อันก่อให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมส่วนรวมโดยสม่ำเสมอ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรค่าแก่การยกย่องสรรเสริญอย่างยิ่ง อย่างไรก็ตามก็ยังคงต้องอาศัย อสม.หรือ อาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน เพื่อเป็นกำลังสำคัญต่อไป ในการที่จะทำให้ประชาชนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีมีความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง เกี่ยวกับสุขภาพอนามัยที่ดี เพื่อเป้าหมายการมีคุณภาพชีวิตที่ดีอย่างยั่งยืนตลอดไป ซึ่งเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมสนับสนุนกิจกรรมของอสม.เทศบาลเมืองลพบุรีอย่างเต็มที่ เทศบาลเมืองลพบุรีโดยกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีได้ดำเนินการตัดหญ้าที่ขึ้นบนฟุตบาทถนนวิชาเยนทร์ตลอดเส้นทาง ทั้งนี้เพื่อให้เกิดความเป็นระเบียบ สวยงาม และเอื้อประโยชน์แก่ประชาชนผู้ใช้ฟุตบาทในบริเวณดังกล่าวครับ นายวิทูล พักปาน ผู้อำนวยการกองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีนำเจ้าหน้าที่กองสาธารณสุขและสิ่งแวดล้อมเทศบาลเมืองลพบุรีพร้อมด้วยอุปกรณ์ตัดหญ้าและอุปกรณ์ทำความสะอาดดำเนินการตัดหญ้าเก็บขยะทำความสะอาดฟุตบาทบริเวณถนนวิชาเยนทร์ตลอดเส้นทางทั้งสองฝ่ายเพื่อให้เป็นระเบียบสวยงามทั้งนี้เทศบาลเมืองลพบุรีได้กำหนดวิสัยทัศน์ลพบุรีเมืองสะอาดน่าอยู่ประชาชนมีความรู้คู่คุณธรรมซึ่งต้องดำเนินการให้บรรลุตามวัตถุประสงค์และยังเป็นหนึ่งในภารกิจภายใต้นโยบายการบริหารงานของนายจำเริญสละชีพนายกเทศมนตรีเมืองลพบุรีซึ่งเป็นนโยบายเร่งด่วนคือการรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองโดยได้บูรณาการร่วมกันกับคณะผู้บริหารเทศบาลเมืองลพบุรี คณะสมาชิกสภาเทศบาลเมืองลพบุรี ออกสำรวจพื้นที่ที่รับผิดชอบ ว่าถนนเส้นไหนที่มีหญ้าขยะมูลฝอยที่เป็นเหตุให้ไม่สวยงาม ไม่เป็นระเบียบเรียบร้อย ให้แจ้งเข้ามาที่เทศบาลเมืองลพบุรี เพื่อเทศบาลเมืองลพบุรีจะส่งเจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการในทันที เพื่อให้ถนนในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีทุกเส้นทาง มีความสะอาด สวยงาม ให้เกิดภาพลักษณ์ที่ดีสำหรับผู้ที่สัญจรไปมา โดยเทศบาลเมืองลพบุรีได้บูรณาการทุกส่วนราชการ ในสังกัดเทศบาลเมืองลพบุรีได้ยึดถือ และทำตามในการรักษาความสะอาดของบ้านเมือง ถือว่าเปรียบเสมือนบ้านของตนเอง พร้อมที่จะต้อนรับทุกคนที่มาเยือน เห็นแล้วรู้สึกประทับใจกับการมองเห็น ในเขตเทศบาลเมืองลพบุรีนั้นมีความสะอาดมากเพิ่มขึ้น มีความเป็นระเบียบเรียบร้อย และสวยงามน่ามอง ประกอบกับในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลลอยกระทง จะมีนักท่องเที่ยวออกมาท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้แก่นักท่องเที่ยว เทศบาลเมืองลพบุรีจึงได้ดำเนินการในครั้งนี้ครับ ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือข่าวสารจากรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้า นำมาฝากทุกท่านกันในวันนี้ ก่อนจากกันในวันนี้ขอขอบคุณนายแพทย์วราศักดิ์ ไกรฤกษ์ กรรมการผู้จัดการเคเบิลทีวีลพบุรี ที่ให้การสนับสนุนรายการทันข่าวเทศบาลก้าวหน้าด้วยดีเสมอมา สำหรับวันนี้ผมกิตติเล็กชัยและทีมข่าว สวัสดีครับ